สีสันหน้าตาน่าทานมากๆ มา ลองชิมก่อนนะครับ อืม อร่อยเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะพามาทำแกงเทโพหมูสามชั้น วิธีทำนั้นง่ายมากๆ เดี๋ยวมาดูสิ่งที่ต้องเตรียมก่อนครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือ ผักบุ้งไทย หมูสามชั้น หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ มะกรูด ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าแดง พริกแกงเผ็ด หัวกะทิ หางกะทิ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ส่วนผสมเราพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ก็ให้เราตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลาง ใส่หัวกะทิลงไป ห้าร้อย กรัม เราจะเคี่ยวกะทิจนกว่าจะแตกมันนะครับ พอกะทิของเราแตกมันแบบนี้แล้ว ให้เราใส่พริกแกงเผ็ดลงไป สามช้อนโต๊ะ แล้วผัดให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วให้เราใส่หมูสามชั้นที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไป แล้วเราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำตาลปี๊บลงไป สามช้อนโต๊ะ คนให้น้ำตาลปี๊บละลาย พอน้ำตาลปี๊บละลายแล้วให้เราใส่ผักบุ้งลงไป ผักบุ้งนี้ซื้อมาก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก่อนที่เราจะหั่นผักบุ้งนะครับ ให้เราบิดผักบุ้งแบบนี้ด้วย นี่นะครับ บิดให้เขาเกิดรอยแตก เวลาเขามีรอยแตกเนี่ย น้ำแกงเขาจะซึมซาบเข้าไปได้ดี แล้วก็ผัดให้ผักบุ้งโดนความร้อนทั่วๆ ผักบุ้งของเราจะได้ไม่ดำครับ ขั้นตอนนี้เร่งไฟขึ้นมาเป็นไฟกลางได้เลยนะครับ พอผักบุ้งของเราโดนความร้อนทั่วแล้วเนี่ย ให้เราเติมหางกะทิลงไป เจ็ดร้อย กรัม ปรุงรสด้วยน้ำปลา สามช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก สามช้อนโต๊ะ ขั้นตอนนี้เราอย่าเพิ่งใส่ให้มันเปรี้ยวมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่มะกรูดอีก สามช้อนโต๊ะก็พอ คนให้เข้ากัน อื้อหือ กลิ่นหอมมากๆเลย พอผักบุ้งของเราสุกนิ่มจนได้ที่แล้วเนี่ย ก็ให้เราใส่ใบมะกรูดลงไป ใบมะกรูดก็ฉีกๆแบบนี้นะครับใช้ห้าใบ พริกชี้ฟ้าแต่งหน้า หั่นสไลด์แบบนี้สองเม็ด และมะกรูดนะครับมะกรูดผ่าครึ่งสองลูก บีบลงไปได้เลย ใส่ลูกลงไปด้วยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับปิดแก๊สได้เลย พอปิดแก๊สแล้วเราก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน อื้อหือ นะครับ สีสันหน้าตาน่าทานมากๆมา ลองชิมก่อนนะครับ อืม อร่อยเลยครับทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับสูตรนี้อร่อยมากๆวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ